ในโลกยุคดิจิทัลที่ได้เห็นการเติบโตของโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มด้านหนึ่งก็ได้เห็นข้อมูลข่าวสารที่ส่งต่อๆกันในโลกโซเชียลมีเดียกันอย่างเต็มที่นะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งอันตรายที่เกิดขึ้นก็คือการเผยแพร่ข้อมูลข่าวลวงข่าวหลอกไม่ว่าจะเป็นระดับนักการเมืองระดับผู้นำประเทศซึ่งก็กำลังเกิดคำถามนะคะว่าแล้วโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มจะถูกจัดการอย่างไร และคนที่ทำวิชาชีพสื่อควรที่จะยกระดับมาตรฐานการทำงานในเรื่องการตรวจสอบอย่างไรด้วยเช่นกันนะคะอย่างไทยเองล่าสุดก็ได้มีการยกระดับของสภาการหนังสือพิมพ์เป็นสภาการสื่อมวลชนหวังที่จะหลอมรวมการทำงานกับสื่อในโลกโซเชียลเพื่อควบคุมกำกับกันเองด้วยค่ะ ติดตามรายงานจากคุณกัญญาณัฐ เตโชติอัศนีค่ะ
การทุบทำลายอุปกรณ์ของสื่อมวลชน เป็นส่วนหนึ่งของเหตุจลาจลเมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมา ที่อาคารรัฐสภาของสหรัฐ หลังจากอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ย้ำกับผู้สนับสนุนของเขาว่า เขาถูกโกงการเลือกตั้ง และที่จริงชัยชนะต้องเป็นของเขา เหตุวุ่นวายในวันนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่แพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ ต่างลงดาบระงับการใช้งานบัญชีของทรัมป์และยังคงคำสั่งเอาไว้จนถึงปัจจุบัน ตามพระราชบัญญัติความเหมาะสมด้านการสื่อสารของสหรัฐ มาตรา 230 ระบุว่า ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตไม่ต้องรับผิดชอบเนื้อหา ในฐานะผู้เผยแพร่ข้อความจากผู้เผยแพร่เนื้อหา ส่งผลให้ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มไม่ต้องรับโทษทางกฎหมาย แต่ในยุคที่สื่อออนไลน์ทรงอิทธิพลอย่างมาก รัฐบาลหลายประเทศจึงออกกฎหมาย เพื่อควบคุมการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง เอ็มมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศส อนุมัติกฎหมายบังคับใช้ในช่วง
Qui a empêché ces dernières années
เลือกตั้ง
la constitution d'un califat territorial au Sahel.
รัฐบาลมีอำนาจลบข้อความที่เป็นข่าวลวง
Et je le dis ici avec force.
ผู้ให้บริการจำเป็น ต้องอธิบายอัลกอริทึม
Sans nos armées,
ถึงเหตุผลที่ผู้ใช้งานได้เห็นข้อความต่างๆ และต้องชี้แจงว่าใครคือผู้ซื้อโฆษณา และปริมาณเงินที่ใช้สำหรับการโฆษณา ขณะที่การยกระดับการทำงาน และมาตรฐานจริยธรรมของสื่อ เพื่อควบคุมการกำกับดูแลกันเองในยุคดิจิทัล เป็นโจทย์ที่ท้าทายสื่อไทย สภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติประกาศยกระดับเป็นสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติ เพื่อตอบรับการหลอมรวมสื่อในยุคปัจจุบัน
ความเป็นวิชาชีพสื่อมวลชนในวงการซึ่งแน่นอนว่าภูมิทัศน์สื่อกำลังเปลี่ยนแปลงไม่เป็นแรงผลักดันให้เข้ามาแล้วคาดอยู่นะคะว่าจะเข้า
งานเสวนาในหัวข้อเทคโนโลยีสื่อในอนาคต กับความท้าทายการกำกับดูแล ตั้งคำถามถึงกลไกที่ควรพัฒนาเพื่อเอื้อให้สื่อดูแลกำกับ
สภาการสื่อ
ได้มาอยู่บนเวทีตรงนี้
กันเอง
แล้วก็ผมเป็นน้องใหม่นะครับ
นครินทร์วรรณกิจไพบูลย์
จริงๆความตั้งใจต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ
บรรณาธิการบริหารสำนักข่าว The Standard ระบุว่า
ตั้งแต่เราก่อตั้ง Standard 4 ปีที่แล้ว
ทุกคนมีเสรีภาพในการใช้สื่อ
ความตั้งใจของเราก็คือเรียงสมาคมสื่อหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆเราก็มองจากอันไหนที่มันเข้าแก๊ปของเรา
แต่ผู้ที่กำกับดูแลการใช้สื่อในโลกออนไลน์อย่างแท้จริง คือผู้ให้บริการแพลตฟอร์มและผู้รับสาร
นะครับ หรือว่า ไม่ว่าจะเป็นส
แน่นอนเราจะทำอะไรก็ได้ครับ จริง ๆ แล้วไม่มีใครมากำกับดูแลเรา จริง ๆ ตอนนี้ต้องถามว่าคนที่กำกับดูแลเราจริง ๆ ในมุมของผมมี2คน 1คือแพลตฟอร์ม เพราะเราอยู่ในโลกออนไลน์ แพลตฟอร์มทุกอย่างเลยครับ พี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะฮะเขาก็มี guideline ของเขา ฝั่ง Google เขาก็มี guideline ของเขา หรือฝั่งโลกอื่นๆเขาก็จะมี guideline community guideline ของเขาที่เราต้องไปเข้าอยู่ตรงนั้นว่าเราเขียนประโยคนี้ไม่ได้เราจะโดนเซ็นเซอร์ อันที่สองสำหรับผมคือคนอ่าน คนอ่านเนี่ยจะเป็นคนกำกับและดูแลเราแบบเข้มข้นที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ ผมคิดว่า2อย่างนี้ก็เป็นความท้าทายที่คงต้องรีบพัฒนาตัวเอง เพื่อให้เท่าทันกับปรากฏการณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นครับ
ณัฐวุฒิ แสงชูวงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายคอนเทนต์ของแบไต๋ระบุว่าการกำกับดูแลตัวเองเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก
ว่าน่าจะเข้าเดี๋ยวไปหาดูกันก่อนตอนนี้ยังไม่ได้เข้าเพราะว่า
เนื่องจากการ
มี The Standard เริ่มนำเข้าไปใช่ไหมครับเพราะว่า
ทำงานแข่งกับเวลาของกองบรรณาธิการ
จากที่พูดคุยเมื่อกี้
ส่งผลให้เกิดความผิดพลาดในการรายงานข่าวมากขึ้น
ณตอนนี้ สื่อส่วนใหญ่ที่เข้าผมเชื่อว่าบรรณาธิการทุกท่านเนี่ยอาจจะไม่ทุกท่านส่วนใหญ่ไม่ได้มีเวลาตรวจสอบข่าวทุกชิ้นที่จะถูกเผยแพร่ออกไปมันไม่มีเวลามาตรวจสอบว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนเท็จข่าวไหนบิดเบือนข่าวไหนผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยเกิดการแล้วไวรัลเนี่ยมันไปเร็วมากพอคุณแชร์ไปปุ๊บ คนก็จะแชร์ข่าว fake news หรืออะไรต่อๆกันไปมันยากมากเพราะว่าพอ fake news แพร่สะพัดออกไปแล้วเนี่ย คนจะไม่กลับมาอ่านแล้วแม้ว่าคุณจะลบ feed นั้นไปหรือว่าเขียนข่าวที่แก้ไขก็ไม่ได้มีการ กลับมาอ่านข่าวที่ถูกต้องตรงนี้เป็นปัญหาสำคัญ อย่างหนึ่งในการทำสื่อออนไลน์ครับ
พลังของการควบคุมกำกับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิไลวรรณ
ในไทยอย่างไรคะเกี่ยวกับวงการ
จงวิไลเกษม ตั้งข้อสังเกตว่า
แล้วควรจะเป็นแบบ
ในขณะที่สื่อเรียกร้องการกำกับดูแลตัวเอง
ถ้าเกิดจะตอบโดยหลักการเนอะ
ทุกสื่อกลับมีมาตรฐานในการกำกับดูแลตัวเองไม่เหมือนกัน
สิ่งหนึ่งที่ สื่อคาดหวังก็คือการกำกับกันเองนะคะ
รวมถึงขั้นตอนการคัดกรองเนื้อหากันเองของสื่อก็เริ่มหายไป
หรือ รูปแบบหนึ่งที่อาจารย์สมเกียรติว่าไว้ก็คือ self regulation
ในส่วนวิชาการท้ายสุดเนี่ยก็คืออยากเห็นเราไปถึงคำว่า self regulation ก็คือการกำกับตนเองได้ แต่ขณะเดียวกันก็อยากให้ คนทำสื่อเนี่ยกลับมาทบทวนค่ะ แล้วก็ลองมาถอดตัวเองออกมาดูพอสมควรเหมือนกันว่าณวันนี้เนี่ย บทบาทหน้าที่ของเราเนี่ย ที่จะต้องรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยเราทำได้เต็มที่หรือยัง อย่างที่วงเสวนาเมื่อสักครู่ค่ะบอกว่าถ้าเกิดคุณอ่อนแอเนอะคุณเปิดช่องว่างเยอะแยะมากมายอ่ะท้ายสุดจะมีคนเข้ามากำกับคุณ ดังนั้นเริ่มต้นค่ะจากการกำกับตัวเองก่อน
นี้นะคะเทคโนโลยี
การยกระดับสู่สภาสื่อมวลชนจึงเป็นเป้าหมายที่ต้องอาศัยความร่วม
กับการควบคุม ขอบพระคุณ
สิ่งที่เราพลาดอยู่ในเนื้อข่าวคือเขาไม่
มือจากทุกส่วน ไม่เฉพาะแต่สื่อมวลชนเท่านั้น
สำคัญอย่างมากเป็นพลังในการกำหนดมาตรฐาน
ภาคประชาสังคมและประชาชนสำคัญอย่างมากเช่นกัน
ของวิชาชีพ ความน่าเชื่อถือแล้วก็มาตรฐานจริยธรรมนะคะซึ่งแน่นอน
เพื่อปรับการทำงานในยุคดิจิทัล กัญญาณัฐ เตโชติอัศนี Thai PBS World รายงาน